จะมาขอเบอร์โทรมาโทรนั่นเสียหายนะคะ ถามว่าเหล้าขาวเหรอคะไม่ค่ะ หนูปกติหนูไม่รับประทานเหล้าขาวค่ะหนูแต่รับประทานสาโทประมาณนั้นค่ะ อะไรนะคะ คะ เสียชีวิตตัวโอ้ยมาสั่นมา เอา คือว่าบ่เอา เอายางไว้ไว้หันเพิ่นสิเอาหัน ปกติหนูเป็นคนมารยาทดีค่ะหนูถูกบังคับค่ะ อีหลีถูกบังคับเจ้าแม่โปงลางคืออาจารย์วิยานี่แหละค่ะ ปกติเพชรลาถ้าเธอไม่ขึ้นตลกนะเสียใจนะปานวางานหน้าเธอไม่มีสิทธิ์ไปเล่นกับเพื่อนปกตินะคะหนูบอกตรงๆหนูเป็นคน รักเด็กค่ะว่า ฮะ <laughs> จ้าหนูยังไม่ถึง18ค่ะ <laughs> เป็นว่า ผู้ชายอะไรล้อหล่อล้อล้อหล่อกี่แตกกี่แตน แต่ว่ามือกลองเขาพลังกับความสวยหนูค่ะเขาไม่ขึ้นให้หนูเลยตะกี้เนี่ย